พบกับเราอยากไปจัง Channel การเดินทางด้วย2ล้อ ทั่วประเทศ ความเดิมตอนที่แล้วเราเดินทางออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ จากเขื่อนอุบลรัตน์เรามาที่ผาแต้มนะครับ
เดินชมนะครับว่าตรงนี้
อยากไปจัง Channel จะพาเที่ยวผาแต้มนะครับ กับการผจญภัยของเราสองคน เปิดประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ได้พบเพื่อนเพื่อนนักเดินทาง และได้มิตรภาพใหม่ๆเช่นกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามพวกเราสองคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
นี่ครับตอนนี้เราจะลงไปดูเขาเรียกว่าภาพเขียนนะครับ ฝาผนังนะที่ผาแต้มนะครับเนี่ยทางลงมันก็ชันๆอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ำนางลีภาพเขียนสี เราก็ไม่รู้ไปทางไหนนะครับเนี่ย ก็เป็นโขดหินนะ ก็ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยตรงนู้นเขาเดินลงไปน่าจะไปทางนู้น ประมาณ600 เมตรถึง800 เมตรนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงนะครับเนี่ยก็ ค่อนข้าง นิดๆนะครับ
ทำไมเก่งจังเลยลูก
<laughs>
เก่งจังเลยค้างอ่ะยิ้มจัง
ระวังครับไม่งั้นกิ้งเป็นลูกหมูลงไปเลย นะครับ ขาก็ไม่ค่อยดีนะครับโอ้โห เดินขึ้นลง adventure อีกแล้ว เดินแป๊บหนึ่งก็เริ่มหอบนะ ไปต่อ เดี๋ยวไปเจอตรงหน้างานเลยดีกว่า คือทางลงมาเนี่ยมันจะเป็น ทางบันไดลงมานะครับ แล้วก็เนี่ยเราอยู่ใต้หน้าผาเมื่อกี้ตะกี้ที่ผมอยู่ข้างบนนะ ฝั่งนู้นเราก็จะเห็นเป็นลาวนะครับ ฝั่งแม่น้ำโขงไปเนาะ ตอนนี้มันแห้งนะครับโขงมันไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ ไงนี่ก็ครั้งแรกที่มานะ นั่นก็จะมีผา หน้าทางหน้าผมถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยมันจะเป็น ด้านล่างหน้าผาเนี่ยอ๋อ มันก็ดีนะครับว่า มันก็แปลกตาดีเนาะ แปลกตาดี นะดีกว่า ไม่ได้เห็นนะครับ ให้เห็นในกล้องบ้างนะ เป็นปลายหน้าผาขึ้นไปนะครับ เนี่ยตะกี้เรายืนถ่ายรูปอะถ้าร่วงก็ร่วงลงมาเลยครับ ไม่ต้องสืบเนาะ แต่ตอนนี้อยู่ใต้หน้าผาตรงนี้ เขาบอกว่าเดินอยู่ประมาณ3 กิโลครึ่ง แต่แล้วเราจะเดินแค่600-800 เมตรนะครับ ไปดู เป็นจุดใหญ่เขาบอกว่ามันมี 3-4 จุด ผมก็หาดูอยู่ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะมีรอยเขียนสีครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ที่หน้างานดีกว่า ตอนนี้เราถึงจุดที่1แล้วนะครับ มันก็จะเป็น แถมนิดเดียวนะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น เนี่ยนะตามในรูปเลยนะครับ เนี่ยเป็นกลุ่มที่1เราก็จะไปดูกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2แต่ถ้ากลุ่มที่3 4มันจะไกลนะหลายโลมาก ก็
นั่นไงล่ะ
เนี่ยเป็นแถบตรงนี้นิดนึง นะครับเขาก็ช่างมาสรรหาเจอเนาะ <laughs> อยู่ที่นี่ อยู่ใต้ผาด้วย
ป๊าป้าลูกเกตเฮีย วี ดูข้างบนเรามองขึ้นไป
สูงนะเมื่อกี้
We stop here before.
ถ้าล่วงลงก็ไม่ต้องสืบเลยเนี่ย มันต้องมีคนเคยล่วงอะนะ
คุณมากินไปนั่น
จริงเหรอ
ไม่หรอก แต่จะร่วง แต่ตัวจริงๆเห็นผุ
โอ้ เราเดินมาประมาณ600-800 เมตร นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาพจุดที่2นะครับ ตรงนี้ชัดขึ้นนะ ภาพชัดขึ้น เห็นช้าง เห็น รูปต่างๆเนาะ อันนั้นคือ เอเลี่ยนนะ <laughs> เหมือนรูปเอเลี่ยนนะครับ UFO เอเลี่ยน นะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับ
ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
นะครับ
เต่าแน่นอน
รูปปลาวาฬนั้นอาจจะเป็น UFO ก็ได้เนาะแล้วนั่นก็เป็น เอเลี่ยนนี่ผมก็ นู่นไงคุณต้องมาอยู่ตรงนี้ดิ
มันเป็นรูปปลานี่เขาบอกว่า
ใช่อันนู้นก็กลายเป็นเอเลี่ยนไหมมีมือเหมือน ET นะ
เห็นแต่เต่า
<laughs>
แต่มือเล็กๆนะคะ มือเด็ก
มือเด็ก
แต่เต่าไอ้นั่นเต่า
แต่ประเด็นคือเขาขึ้นไปเขียนยังไงก่อนเนี่ย มันสูงมากเลยนะครับ
ตอนนั้นมันคงอาจจะยังไม่พังลงมา
ใช่ครับ
เดินได้
มันอาจจะแบบมีหินยื่นมาอย่างงี้เนาะ มันไม่พังแบบนี้
บอกทำไม
แปลกดีนะไม่รู้มีอายุเท่าไหร่นะ
ช้างอาจจะลอยน้ำมาหรือเปล่า
<laughs> เราเจอคนหอบอีกแล้วนะครับ
มึงไหวไหม
<laughs> คนหอบนะครับมาเดินผาแต้มหอบอีกแล้วนะครับ <laughs> นู่นเขาทิ้งทวน ไปหมดแล้ว
เดินมาไม่หอบ
ยังมันขาลงนะครับ นี่คุณกำลังจะขึ้นนะครับพักนานเดี๋ยวต้องเดินทางไกลนะครับ มันเจอจริง
ว้า
โอ้
ไอ้หนุ่ม
มีคนตดนะครับเข้ากล้องด้วยนะครับ
ตัวเองตดอ่ะ
แม่เดี๋ยวผมจะลงวิดีโอไงครับ ชันไหมไม่รู้นะครับ โอ้
ไปก่อนเลย
ไปนะเรารอกันอยู่แล้วนะครับ นิดเดียวเองนี่ตรงนั้นก็หมดแล้ว ฮึดหนึ่งฮึดหนึ่ง ฮึดหนึ่งฮึดหนึ่ง ไม่เข้าใจสักครั้ง ที่เขาทำ
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร
มาเร็วมาด้วยกันนี่ นี่ไปถึงนี่แล้วจบแล้วนี่เดินลงแล้ว
หน้าตาดี
ไม่มีใครถ่ายคุณหรอกผมถ่ายผมนี่ ให้ไปถ่ายคุณ นะ
อ้าวหงอยหงอยหงอยแดก
ไม่ใจหงอย คนไม่ออกกำลังกายนะครับ หลังจากเราออกเดินทางจาก ผาแต้มนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างเสียเวลากับผาแต้มพอสมควรนะครับเราก็เดินทางด้วยถนนหมายเลข222112นะครับก็คือมันจะเป็นเส้นตะเข็บชายแดนนะครับเหมือนที่ขึ้นในแผนที่เมื่อกี้นะครับ ตอนแรกผมดูจากระยะทางก็คือประมาณ320กว่าโลเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราก็คิดว่าปกติเรารถขนาดนี้ทำความเร็วก็ประมาณสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็คงถึงครับ แต่พอเราคำนวณดูจากระยะทางเส้นทางหรืออะไรหลายอย่างแล้วเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะครับใช้ความเร็วไม่ได้แล้วก็กลางคืนค่อนข้างอันตรายนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนเราไปพักที่อำเภอเขมราฐนะครับก็คือห่างจาก ช่วงผาแต้มนะครับที่เราเที่ยวเมื่อกี้เนี่ยก็คือประมาณ60กว่าโลนะครับเลยแวะเลยมีระยะเวลานิดนึงก็เลยแวะที่ตรง3,000โบกครับซึ่งจะมีน้องผู้หญิงที่เดินเที่ยวกับผมในตอนในคลิปนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าพี่ต้องมาแวะที่นี่นะครับ3,000โบกผม ตอนนี้เราก็มาถึง 3,000 โบกแล้วนะครับ 3,000 โบก นะครับเอาก็จะเป็น โอ้วิวมันอลังการมากนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูวิวนะครับ ก็จะเข้ามาจากถนนมันเส้นนี้มันจะไปถนนจากผาแต้มไปเขมราชนะครับแล้วก็จะ ไปถึงนครพนมได้นะ โอ้แต่ว่าเส้นนี้นะเราตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผนไปนอนที่อำเภอเขมราชแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปวิ่งเส้นอื่นมันไกลนะ โอ้ วิวสวยมากเลย โอ้โน่นตรงนั้นมีงัวด้วยนะครับ วิวมันอลังการมากเลย
ป้า
พอผมมาถึงนะครับก็มีนักท่องเที่ยว มีน้องสองคนนะครับที่เราเห็นจากในคลิปนะครับก็ เอามาเที่ยวพอดีเนาะ เราก็เลยหารกันนะครับในเรื่องลงไปเที่ยวข้างล่างเพราะจริงๆถ้าเราไปแค่2คนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับพอดีมีตัวหารเราก็โอเคเลยนะครับ ผมก็ได้ลองศึกษาว่าคือคำว่าโบกในภาษาอีสานนั่นคือเป็นหลุมหรือเป็นบ่อนะครับเขาบอกว่า 3,000 โบกก็คือว่ามีหลุมบ่ออย่างเงี้ยจำนวน 3,000 หลุมอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ ทางที่ลงมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างกันดารนิดนึงนะครับจริงๆเราพามอไซค์เราลงมาก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะมีทั้งหินแหลมๆนะครับพื้นที่ไม่เรียบนะครับมันค่อนข้างอันตรายนะถ้าเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับ เราลงมาเที่ยวแบบที่เขามีเป็นไกด์นำนะครับก็คือเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นชาวบ้านที่เขา ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยถ้าเราเห็นนะครับก็จะมีเรือนะครับ พาเที่ยวนะครับแต่ว่าผมมาค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับก็เลยว่าไม่ได้พาไปที่เราเห็นนี่คือมันเป็นข้างล่างของแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ผมถามพี่เขาคนหนึ่งเขาบอกว่าปกติน้ำมันถ้าเป็นหน้าน้ำมาจริงๆนี่คือมันจะขึ้นแบบไปหลายสิบเมตรเลยนะครับ เหมือนขึ้นไปแบบประมาณตึกแบบ5ชั้น10ชั้นไปเลยนะครับแต่ตอนนี้คือมันแห้งนะครับเราก็จะเห็นเหมือน ก้นแอ่งกระทะของ ตัว3,000โบกเขานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 3,000 โบกนะครับเนี่ยก็จะมีเรือจอดอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีรถรับส่งนะก็ตกประมาณคนละ100นะครับมาถึงตรง ก็ ถ้าใครท้องอยู่นะครับหรืออะไรก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทางมันกันดาร สวยนะครับ แต่ว่ามีเรือแต่เรานั่งไม่ทันนะเพราะว่ามันมาเย็นเกินไปนะครับ คือผมเปลี่ยนแผนนิดนึงในการเดินทางนะเพราะว่า กว่าจะเดินทางไปถึงจุดที่จะไปเนี่ยมันประมาณ GPS มันคำนวณมา300กิโลนะครับแล้วมันเป็น ถนนที่ติดกับ ชายแดนเลยนะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกลองพิมพ์ Google นะว่าจากผาแต้มอะ ไปลานพญานาค ไปนครพนมนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะเลาะตะเข็บชายแดนไปอะซึ่งมันเปี่ยวนะครับ ทางมันเปี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยมีปั๊มนะแล้วก็ตอนนี้ อำเภอที่จะออกไปอีก40กิโลก็คืออำเภอเขมราฐคือเราจะนอนที่นั่นละ ก็เลยว่าผมเปลี่ยนแผนก็ยังมีเวลาก็เลยเอางี้ดีกว่าเรามาเที่ยว 3,000 โบกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราไปผาแต้มน้องเขาก็แนะนำว่าเอ้ยมาตรงนี้หน่อยนะอะไรเงี้ย แต่ทีนี้นั่งเรือไม่ทันเสียดายนะครับอาจจะต้องเป็นรอบหน้าละ แล้วก็อากาศตอนนี้23องศานะครับตอนนี้ประมาณกี่โมงอ่ะ ผมดูเวลาหน่อย 5:30นะครับ23องศา เย็นกว่าเปิดแอร์ปกติแล้วนะครับ ปกติเปิด24 25อะไรเงี้ย เย็นเลยแล้วก็ลมแรงตลอดเลย นะตอนนี้ลมแรงตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป 3,000 โบกข้างบนมันจะมีสระมรกตอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ แล้วขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวครับ เดี๋ยวแสงมันหมด
ส่วนใครที่จะมาเที่ยวสถานที่ที่เป็นมันจะออก
เฮ้ยน้องไปนู่นแล้ว คุณ
adventure นิดนึงนะครับแต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ฟิตร่างกายนิดนึงนะครับพวกรองเท้านะครับ การแต่งกายนะถ้าเรามาหน้าหนาวแบบที่ผมมานะครับตอนอากาศเย็นๆประมาณนี้ควรจะมีเสื้อหนาวบ้างนะครับว่าลมมันแรงนะครับ ก็ต้องหาจังหวะเดินดีๆนะครับเผื่อว่าร่วงไปนี่ก็อดเที่ยวเลยนะครับไปนอนโรงพยาบาลแทนเลยนะ ที่เราเห็นข้างหน้าก็คือเป็นแม่น้ำโขงนะครับจริงแม่น้ำโขงเนี่ยมันขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับเป็นต้นไม้เลยนะครับเกือบๆข้างบนนู้นนะครับถ้าตอนน้ำเขาหลากปกตินะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแอ่งมรกตนะครับ ที่เห็นในรูปนะครับบางจุดก็ลึก ประมาณ2เมตร3เมตรบ้างบางจุดก็ตื้นๆนะครับยืนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นโบกหรือเป็นหลุมอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับฝั่งนู้นที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้าน ข้อดีของการเที่ยวที่ไม่มี plan คือจริงๆเนี่ยสถานที่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นแบบไหนนะจนมี น้องที่เราเที่ยวตรงผาแต้มที่เป็นแฟนของฝรั่งนะครับผมเป็นแฟนของคนอิตาลีเนี่ยครับ เขาก็เลยบอกว่าพี่ต้องมาแวะนะ3,000โบกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยว่า อ่ะไหนๆเราเปลี่ยนแผนที่จะพักแล้ว มาพักอำเภอเขมราฐเพราะห่างจากผาแต้มเนี่ย60โลเนี่ยเราก็เลยแวะ3,000โบกก่อนซึ่งมันอยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับยังพอมีเวลา ก็ได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็จะได้แสงช่วงเย็นนะครับถ้าเรามากลางวันก็ค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะมากนะครับ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็เกิดกลายว่าการเดินทางแบบเราไม่ no plan นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ใน plan ที่ผมจะ list เอาไว้นะครับ รู้สึกเลยว่าเรานี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กมากครับถ้าเทียบกับธรรมชาตินะครับ คือมันแปลกตามันเป็นสถานที่ที่แปลกตาสำหรับผมนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะเนี่ยมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราไม่คิดจะได้เห็นนะอันนี้คือเป็นการเริ่มต้น อีกบทบาทหนึ่งนะครับผมในการเป็น biker ของผมนะครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงยอด 3,000 โบกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ รอบๆนะครับผมแพนให้ดู รอบๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเป็นหินแล้วก็เป็นรูเป็นรูนะครับ ที่เห็นอยู่ในกล้องเนี่ยเป็นรูนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือน มันเซาะจนมันเป็นแอ่งน้ำอยู่นะเขาก็เรียกว่าเป็นสระมรกตนะครับ แต่ว่าตอนมันสะอาดอะไรเงี้ยนะก็อาจจะ สีมันก็เหมือนมรกตมั้งผมว่านะ แล้วก็เขาจะมีเรือนะครับพาทัวร์นะล่องนะครับฝั่งนู้นนี่น่าจะเป็นลาวแล้วนะครับ ฝั่งนู้นนี่คือประเทศลาวละ เนี่ยฝั่งที่เรายืนอยู่นี่คือประเทศไทยนะครับ ก็ห่างกันนิดนึง ถ้าจะว่าไปจริงๆนะ คนว่ายน้ำเก่งๆนี่ก็ ลอยข้ามไปได้เลยนะครับ เราผมก็ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะไหมแต่เขาว่าอาจจะไม่มากครับแต่ที่ดูก็ น้ำเหมือนน้ำวนนะเนี่ยมันจะวนๆอยู่ข้างในนะครับวนๆอยู่ ก็อาจจะมีปลาใหญ่ๆนะครับ พวกปลาบึกอะไรเงี้ยนะปลาน้ำจืดตัวใหญ่ๆ เรือเขาก็มาเที่ยวแต่เรามาเย็นแล้วนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ตกละ เนี่ยรับไปแล้วเมื่อกี้มีพระอาทิตย์นะครับตอนนี้พระอาทิตย์หายไปละ เนี่ย ส่วนคู่ขาผมแฟนผมไม่รู้หายไปไหนละ เดินไม่รอดแล้ว
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม ไม่ได้บันทึก
ก็
หลังจากที่เราออกจาก3,000 บกนะครับ
ถ้าใครมาอีสานนะครับ
ก็คือว่ามันค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็ทางมันค่อนข้างเป็นหลุมเป็นบ่อค่อนข้างอันตรายมากนะครับ
แต้มนะครับ
แล้วก็อากาศเย็นมากขนาดว่าผม
ใช้ได้
รถเนี่ยมันมีระบบฮีตเตอร์ที่มือนะครับอุ่นมือเนี่ยมันยังเอาไม่อยู่เลยนะครับผมใส่ถุงมือด้วยใส่เสื้อผ้ามีชุดการ์ดอีกนะครับรู้สึกว่าเออเย็นนะเอาไม่อยู่เลยนะครับก็เลยว่าเป็นช่วงที่ว่าเราต้อง
ก็ที่นี่ ก็จะประมาณนี้ แล้ว เราไม่ได้มาบ่อยๆ
โฟกัสกับถนนนะครับแล้วก็
อยู่
ดูแผนที่ดูอะไรเพราะว่าสองข้างทางมืดมองไม่เห็นเลยนะครับ
ได้จะ
ผมก็เลยหาที่พักที่อำเภอเขมราฐครับจนเจอเดี๋ยวยังไงผมจะยกยอด
เราไปนอน
ไป คลิปหน้านะครับ
ที่4
ว่าเราเดินทางจากอำเภอเขมราฐเนี่ยไปไหนต่อนะครับ
เป็น ราชนะ
ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
กับอยากไปจัง Channel ครับผม
รอติดตามนะครับ